อ๋อมันมาแล้วใช่ไหม
พออยู่บนหัว
ใช่จริงๆด้วย มันอยู่ไหนวะ
โดนฮอตกฮอตก
ว้า
yes
ศูนย์เล็กอันนี้มันไม่มีศูนย์เล็ก
เฮ้ยผมเล่นให้
จะซีโดน
พายุยังมาไม่ถึงสักที
โอ้ผมยิงโดนฮอตกว่ะ
เอ้ยเอา
ออดเปจะล่วงแล้ว
เคเคเค
มึงเรือจะหมดเรือจะหมด
โดนออดเพล่วง <laughs> แบบนี้ก็เท่ดีแหละแต่นี่มันปี 2042 นะครับ เอ็มผมตกโลกเราต้องใช้เทคโนโลยีให้เป็นประโยชน์ครับ
เริ่มอยากกดใส่คนไหม
ก็ได้นะ
ผมจะกดถ้ากดก็กดตอนนี้เลยนะ
อ่ะ
ไม่ต้องได้ปะ
ได้
งั้นผมไปเอ็ม
โอเคครบได้อะไรแล้วบอก
ไม่ได้หา ระเบิดคนไหมคนเยอะนะเอาไหม
ได้ไปตรงกลางเลย
เต็มตัว หนึ่งสองเริ่มกด
วู้ ไป
กี่ลูกอันนี้มีกี่ลูก
สอง เลือดมันเต็มป่ะถ้าไม่เต็มก็ได้
ไม่มันพังแล้ว
โอเคคน
ให้ผมมากดในคนข้างหน้าเอาไหม
ไป
เริ่มทำเริ่มตัวเริ่ม
ได้
คนตาย
โอเคได้ assist กองกระสุนอยู่ไหนเอ่ยทำไมป่าไม่ค่อยติดวะ อีกสองลูก
ในข้างหน้าในข้างหน้า
โอเคติดครบปะ เอาฮอจู่โจมไหม
เร็วอ่ะคุณ ผมก็เร็วแค่นี้อ่ะ เอาเครื่องบินเจ็ตดีกว่าเลยโอ้ยเมื่อกี้ที่กดได้ จะทำยังไง
รอบินมา
มัน starving อยู่เอา
อ่ะกด
เริ่มก่อนเริ่ม
เย้ได้ว่ะ
เซนเซอร์
เฮ้ย Little Bird Little Bird หมอบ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  Little Bird มือผมเป็นเหมือนคนพิการไปแล้วโอเค
เฮ้ยอย่าเพิ่งเห็นกูนะ
อย่า <laughs> มา
เล็งหน้าเล็งหน้าเล็งหน้าไว้
หนึ่ง สอง สามครบไป
ไอ้เหี้ยนี่ก็น่าเกินผมมองแค่ไม่เห็น
ไป สักลำ
สองส่วน
ลำไหนก็ได้ มีอีกลำหนึ่งอ่ะ มีสามลำตรงเนี้ยเลือกเลย
เอาเลย ไม่หรอก มันโหคุณความเร็วมันคุณพูดเหมือนแม่งเร็วมากครับ
<laughs> มา
เริ่มครับหนึ่งสองสามกด
เย้ได้อีกลำหนึ่ง <laughs> เฮ้ยสีโบครบแล้วพร้อม
จับ
เฮ้ยให้วีโทมึงเห็นวีโท <laughs> วีโท
จับคนช้า
จะไปโทษ ไอ้พวกเฮียนี่มัน
ไม่แล้วหน่วยต่อต้านอากาศยานแบบใหม่
ครบไปแล้ววี
ออรี่อิน Battlefield จริงๆนะคุณในระเบิดคุณอ่ะมันลูกเดียวเครื่องบินก็ระเบิดแล้วหาเลย
มาครบสามครบสามไป
มือ
มันไปแล้ว
จับคนช้าคนนี้คนนี้คนนี้ก็ช้า
<laughs> งานการไม่ทำไอ้เหี้ย
ทีมจะแพ้แล้วนะครับ
เดี๋ยวเปิด
<laughs> ระเบิดแต่เฮ้ยนี่ลำนี้ลำนี้ลำบนหัวเราลำบนหัวเรา
เออเอา จับเอาให้ได้นะ
แล้วเราต้องรอครับ
<laughs>
หนึ่งสองสามกด
ไปได้อีกลำนึง
เออ
เฮ้ยเดินมาอีกลูกนึงเดินมาอีกลูกนึง
คุณจ่ายค่าไตโตผมด้วยนะ
หนึ่ง ครบไปเลยครบ มีฮอ attack chopper มาข้างหลังเราเห็นปะ
ได้เหรอได้อยู่ได้อยู่เฮ้ยคนเดินด้วยแต่คนช้าเริ่มตาไอ้เพิ่งเดี๋ยวเพิ่ง
มันเลี้ยวลง <laughs> มันกลัวมันกำลังกลัว
เรา เอยิงเราเอยิง
มันกำลังกลัว
พี่แม่งเรียกหมาพี่ทีมสควอตพี่ไม่มีประโยชน์พี่เรียกหมา
<laughs>
เฮ้ยของขวัญยังมีเป็นบัดดี้อยู่
พี่วางไม่พี่วาง sentry แล้วพี่ก็ไปเดินกับหมาไงคือ sentry ก็แทน Hererm หมาก็แทนผมเลย
เออใช่
กูขยับไม่ได้กู disable เลย
อ๋อ ผมลบหลังพุ่ม
มีรถมาปะ
มีหอครับหอเป็นต่ำ
เดี๋ยวได้ ข้างหน้ามาแล้ว
เริ่มมองครับ
มาอะไรเห็นอะไรเห็นฮอเห็นฮอโอ้
โอ้โดนเพื่อนยิง
<laughs> เฮ้ยมี
เหมือนแม่งแย่งกันยิงหอแล้วแบบไม่มีใครทำ object อะไรแล้ว
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยข้างหลังเราข้างหลังเราไอ้นี่มา attack chopper มาจากทางแม่น้ำเห็นปะ
ผมแล้วไม่ผมอยู่ระนาบเดียวมัน
เติมลูกสองตัว
โอ้ยไม่เห็น
เฮ้ยมาเต็มเลยว่ะ
ไม่มาเต็มเลย
เติมลูก
ผมว่าลำหลังง่าย
ก็ดูมา
เออลำหลังอะไร attack chopper attack chopper
มันเป็น บอร์ดอะเจ้ามันบอร์ดเจ้า
ก็ดู
เออ bot ไม่เอา bot ไม่เอา
ก็ดู ก็ดูมา
bot disgrace bot disgrace
หมายิง
เฮ้ย
ใช่ไหมแล้วก็อยู่นะ
เพื่อนเรามันยิง bot แล้ว
แล้วมันผมเห็นมันเบิร์น มันวางวนนะ
โอ้สวยงาม
เบิร์น
เฮ้ยเลนเบิร์ดมาเลนเบิร์ดมาอยู่บนหัวเราเลย
ไหนวะ โอเคแล้วเริ่มซ้ำกด
วู
เออ้
ทำไมกูตายอ่ะ
เออทำไมคุณตายอ่ะ บอกให้ไปจ่ายค่าไนโต
<laughs> โอเคคราวหน้าจ่ายให้ โอเคครบ3
คือแม่งวางก็วางดีๆไม่ได้วางปิดกล้องกูซะแบบปีว่าวิวผมแม่งเหลืออยู่ประมาณแบบ 40%
ไอ้โคุยเอา
เริ่มเต็มตัว
อ่ะฮะ
3 2เฮ้ยไม่ถึงรอ ฮัลโหลไม่ถึงกดไม่ทัน
ไม่โดนไม่โดน ตำหน่อยตำหน่อยตำหน่อย
โอ้ โห
ก่อนเยอะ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 บีนอนก่อนนอนก่อนก็วิ่งผ่าน
โอเคลูกหนึ่งไป
ไม่ชบนะฮอมาไอ้รถถังรถถังมา
เฮ้ยวีโทเห็นวีโทปะเห็นวีโทปะ
เห็น
เอาวีโทเอาวีโท
วางขึ้นจะวางขึ้น
รถถังอยู่
3 2 1กด
รถถังอยู่ข้างหน้าทำไงดี
ไม่โดน
เครื่องบินจอดหลับ
ตัวปะ
ไม่โดนไม่โดนแต่มันอยู่ใกล้มากเลย
เอ้าไอ้เหี้ยยิงไม่โดนเฉย
เริ่มวางอีกลูกกันปะอีกลูก
ได้อีกลูก ไม่โดน โดนไป let's go กอดมัน
กด
ไม่เย่
เอาวีโทรก่อนข้างๆคนด้วย ไปยี่หมาไม่เอาคน
มา
รถถัง
หนึ่งลูกสองลูกสาม
มาแล้วไหนวะ ไม่มีโลกไม่เป็นกุศลวะเหลือโลก
สองลูกสองลูกก็พอสองลูกก็พอไป
ระเบิด
จะไม่ระเบิดอะไรผมไม่รู้
ก็ถามแม่คันนะจ๊ะไม่มีกระปืนหรอ
โอเคเกือบ
ต้องเห็นแล้ว
กัน
ต้องสั่งก็จะพังก่อนผมจะไป ไม่
โดนแล้วบอกนะ
เต็มตัวเต็มตัว
แล้วนึงมีคนมา
เต็มตัวเลย
โอเคพร้อม
เต็มตัว
พร้อม
3 2 1
ข้างข้างเอ็มมีปักกี้
ได้โดนอะไรอ่ะ
ถังระเบิดถังระเบิด
รถถังเหรอเย
อืม
็ด จบไปแล้วครับกับคลิป Battlefield 2042 คลิปนี้นะครับหวังว่าทุกคนจะชอบกันนะครับแล้วก็หากทุกคนสนใจนะครับสามารถอ่านรีวิวของ Battlefield 2042 beta ได้ที่เพจของผม Hererm Production นะครับทั้งนี้ทั้งนั้นการรีวิวนี้เป็นเพียงความคิดเห็นส่วนตัวนะครับทุกท่านสามารถตัดสินใจได้ด้วยตัวเองหรือว่าใช้รีวิวของผมเป็นตัวช่วยตัดสินใจก็ได้แล้วก็อย่าลืมว่าตัวเกมยังเป็น beta อยู่ตัวเกมจริงอาจจะมีอะไรมากกว่านี้ครับผมถ้าชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe นะครับแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับวันนี้สวัสดีครับ